ต้องเปลี่ยนชุดป่ะเนี่ย
ใส่ชุดนี้แหละ
หมายถึงผมอะนะชุด เจ เค เหรอ
ใช่ ใช่ใช่
แล้ว
ทำไมพวกมึง
โอ เจ เค
ถึงได้ออกแก๊งพวกมึงรู้ยัง
พี่สมบอกหมดแล้วครับ
แล้วรู้ยังว่าต้องทำยังไงอ่ะ
ครับผม
เปิดครับ
พอจะรู้แล้วครับ
เลข
เอางี้
สองหกห้าครับ
จับคู่กันสองคนใครสนิทกันหรือว่าอะไรจับคู่กันสองคน
สองคนนี้คือเพื่อนตายเอาง่ายๆถ้าเพื่อนตายมึงก็ตายพร้อมเพื่อนอ่ะ
ทุกคันอ่ะ
ยังไม่อยู่
ที่กูเอาเอามาคืนมา
อะไรนะครับ
มีกล่องซ่อมประมาณยี่สิบกล่องอยู่ในรถอ่ะ
K K I A สองสองห้าครับแท็กจับคู่ไปเลยเนี่ย
มึงเลือกดีๆนะมายืนเรียงกันดีๆดิ
ไม่มีคู่ใช่ไหมคนที่ยืนอยู่คนเดียวอ่ะ
เออรอพี่จีมาครับ
ไม่มีเปลี่ยนคู่ใครที่ไม่มาก็ไม่บอกมันแล้วกันถ้าพวกมึงอยากกลับพวกมึงออกไปสร้างแก๊งใครจะเป็นหัวใครจะเป็นรอง ก็แล้วแต่พวกมึงกูจะดูตรงนี้แหละว่าใครสมควรกลับ หรือไม่สมควรกลับไปออกแบบสีสูตรที่อะไรกันมาเอง
ที่ไม่ได้มีเยอะนะ มาก่อนได้ก่อน
เดี๋ยวกูจะกลับมาดูอีกทีนึง เดือนหน้า
ลุงไปเลย
ตอนมึงจับคู่แล้วตอนมึงสร้างแก๊งไม่มีความว่าเป็นเพื่อนกันมึงลองดูว่ามึงจะสร้างแก๊งกันได้หรือเปล่าใครทำไม่ได้ ถอดตัวได้ตอนนี้เลยกูไปรับกลับส่วนรถก้าเป็นของพวกมึงทีละคนอ่ะใครเป็นเจ้าของก็โชคดีไปถ้ามึงมีเรื่องกันเองก็แล้วแต่พวกมึง
แล้วถ้ามันหมั่นกันแบบจบโลเลยอะลุง
แท็กจูเหลือป่ะพี่ผม
ไม่เกี่ยวกู
มันยังไม่มา
แค่นั้นแหละ
ถ้าถ้าเหลือเอาให้รอนหน่อยผมให้รถประมูลมันไปไง
ใครสร้างแก๊งแล้วไปได้ดีและอยากไม่อยาก
ถ้าเหลือนะ
คุยกูได้
โอเคได้ครับ
โอเค
ถือว่ามึงไปได้ดีกับแก๊งแล้วยินดีด้วยแต่ถ้ากูคิดว่าพวกมึงโอเคแล้วกูเรียกกลับ ถ้ามึงอยากกลับ ก็ตามมาแต่ถ้าตามมาครั้งนี้ แล้วพวกมึงยังทำนิสัยแบบว่าไม่อยู่กัน ไม่รับผิดชอบหรือว่าไม่เอาเหี้ยอะไรเลยกูจะจบโลแบบไม่คุยกับพวกมึงด้วยถือว่ามึงตกลงกับกูแล้วอ่ะส่วนลูกแก๊งของมึงอ่ะถ้ามือดีจริงๆแล้วคุยได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้น
โดนจับแยกไอ้เหี้ย ทำยากสัตว์
โอเคนะ
ครับ
ส่วน เจ เค อ่ะพวกกูจะดูกันต่อเองรอจนกว่าพวกมึงจะพร้อมอ่ะส่วนใครที่เหลือจับคู่กันเองใครที่มายืนคนเดียวก็สร้างคนเดียวได้ไม่จำเป็นต้องตีเก่งเสมอไป ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่แค่พวกมึงมีจุดเด่นของแต่ละคนในแก๊งของมึงอ่ะว่าพวกมึงทำอะไรบ้างในประเทศเนี้ยหนึ่งอย่างที่พวกมึงทำที่กูคิดว่าดีตอนที่มึงไปเป็นขึ้นไรนะไอ้สม
ทำบุญเลเบล
นั่นแหละอันนั้นอ่ะกูมองว่าถือว่าดีก็แล้วแต่พวกมึงจะเดินเส้นทางไหนหัวแก๊งรองแก๊งก็พวกมึงอ่ะสองคนอ่ะที่กูให้มึงจับเป็นคู่อ่ะแต่คุยได้อะไรเหมือนเดิมทุกอย่างมีมีใครสงสัยไหม
ไม่มีครับ
แล้วก็ต่อไปนี้ระบบแก๊งทุกอย่างใครจะเติมกาชามา หรือว่าเฮียอะไรกูไม่สนของทุกอย่างที่มึงมีจะไปรวมกับไอ้สมคนเดียว ทุกคนด้วย กูจะทำเป็นระบบเดิมเดิมแล้ว ของอยู่ที่ไอ้สม จะไม่มีแบบมึงส่งเงินสองล้านแล้วมึงเก็บไว้อีกส่วนหนึ่ง
ดีไอ้เหี้ยพวกเด็กเหี้ยมันชอบกักของไว้ไอ้พวกเนี้ย
ให้เวลาหนึ่งอาทิตย์ พวกมึงต้องขึ้นขึ้นแก๊งกันทุกคน ใครไม่ขึ้นหมดสิทธิ์ ส่วนเรื่องผู้หญิงมึงอยากเอาเข้าแก๊งอ่ะก็แล้วแต่พวกมึง มึงอยู่กูมามึงก็น่าจะรู้ บ้านไม่มีอ่ะ เก็บตังค์ไปซื้อเอา มีอะไรถามไหมถามได้นะ ไอ้สมมีอะไรพูดไหมไอ้แจ็ค ไอ้จุก ไอ้เบิร์ด
สองคน
มีอะไรพูด
เยอะไปไหม
เยอะเหรอ
เห็นด้วย คิดว่าควรจะแก๊งละสามคน
เอาให้สามคนจับคู่ใหม่
ต้องมีขี้อ่ะจังหวะเนี้ยต้องมีขี้
ตะโกนทุกคนตะโกนทุกคน
วางหนึ่งวางหนึ่งวางหนึ่ง
วางหนึ่งครับวางหนึ่ง
วางหนึ่งจะแยกมานี่ไหม
วางครับพี่
บวงหย่อยเงียบกิ๊บเลย
โอ้โหพี่มินอ่ะพี่มินว่ะ
ถ้าในนี้โดนแก๊งไหนตีโดนกดห้ามช่วยทุกกรณี
โอ้โห จะมีแก๊งเกิดใหม่ประมาณสิบแก๊งอ่ะ
จำนวนแก๊งต้องกี่คนวะถึงจะสร้างได้สิบปะ
สิบ
สิบครับสิบครับ
ไอเอาแบบเน้นจำนวนนะไอ้ที่ไอ้พวกเน้นจำนวนชวนคนมั่ว
หกแก๊งเอ้ยโอเคเฮ้ยหกแก๊งโอเคนะถือว่าโอเค ถ้าเหลือสามถ้าเหลือสามก็จะเป็นเจ็ดโอ้ยก็ยังเยอะอยู่เออผมว่าเนี่ยแก๊งเอ่อกลุ่มละสี่ผมว่าสวยเลย
วันที่สิบเก้าเราจะมาเจอกันคือเสาร์หน้า
พร้อมใส่ชุดสูทนะ มีชุดเป็นของตัวเองอ่ะ
แล้วต้องมีวีรกรรมที่อะไรมาเล่าให้กูฟังด้วย
ก็ถ้าเดินออกจากตรงนี้คือไม่มีความเกรงใจต่อกันและกันความสัมพันธ์ทั้งหมดตัดออกไปเลยครับ
ถ้ามึงอยากก้าวไปกับพวกกูต่อมึงต้องตั้งใจเว้ยไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนแล้วอ่ะ
ส่วนพวกไอ้โชคไอ้กั้วไอ้เจสถ้ามึงทำตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวกูจะเอามึงส่งรายชื่อมึงไปออกจากวินเทอร์เฟลด้วย
ได้ครับ
พูดหนึ่งสองสาม
ไป แยกย้าย
ไปคุยแนวทงแนวทาง
สวยร่อน
ครับ
ของที่กูให้มึงไปมึงได้มากกว่าคนอื่นเยอะ เพราะฉะนั้นงานที่กูฝากมึงทำแล้วมันจะเหลือที่กูบอกว่าจะให้มึงยายามึงอะไม่ให้ละมึงไปขายเป็นเงินแดงมาให้กู
ศูนย์นะ
จัดให้ชอบเลย
แล้วจบตามนั้น แต่มึงจงจำไว้นะรถคันนี้ไม่ใช่ของมึงเหมือนเดิม แต่คือกูให้มึงใช้ไปเลยยาว
มึงเคยเป็นหัวหน้าคนแล้วมึงรู้ว่าควรทำอะไร
ตามนั้น
ไอ้กั้ว
ครับพี่
ส่วนหนี้ที่บ้านอ่ะเดี๋ยวกูจัดการเองพวกมึงไปอย่างไม่ต้องห่วงเลย
พี่เบิร์ดเปลี่ยนเบอร์หรือเปล่าครับพี่
ๆ ใช่ตองเก้า
อันนั้นเบอร์เหรอครับเก้าสามตัว
ใช่
ก็เบอร์สิ
ฝากรอยแผลไหมก่อนไปอะไรเงี้ย
พี่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่เมื่อกี้พี่มาปุ๊บผมโดดแล้วอันนี้ใครครับ
มึงไม่เชื่อเหรอว่าเป็นเบอร์กูอะ
ไอโมโหอย่าติดเล่นเร็วๆ เวลามีแม่งไม่เยอะไอ้ที่นี่
กลุ่มนี้น่าน่าสนใจนะ
มาลุงเคลียร์ แอล เค เลย
ใส่สดใส่สดใส่สด
เฮ้ยมึงเอาหัวหน้ามามา แอล เค เร็ว
เดี๋ยวมันก็บอกหัวหน้าอยู่กับพวกพี่
เฮ้ยกูจะเลี้ยวซ้าย แต่พวกมึงอ่ะเลี้ยวกูไม่ไหวหรอกเราพอแค่นี้ดีกว่า
ไปทำตามฝันมึงเถอะ
เออ ส่วนเรื่องบ้านเดี๋ยวกูช่วย ชักมึงกลับไปได้แล้ว
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเรื่องบ้านกูช่วย
ขอบคุณมากครับที่ให้บอสผมกลับมานะครับขอบคุณมากครับ
แต่เรื่องบ้านมึงขาดเท่าไหร่มึงบอกกูแต่ตอนนี้กูมีเงินอยู่สี่แสน
ผมจะไม่ลืมบุญคุณเลยนะพี่ที่ดูสิตตอนผม
พูดซะเยอะเลย
ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยครับ
ได้
ที่ให้บอสผมกลับมาขอบคุณมากครับ
สนุกมากเว้ย ไอ้ชักเจอกัน
ครับลุงขอบคุณมากครับ
มึงมึงมึงฟังไว้นะเว้ยถ้ามึงคือถ้ามึงพร้อมแล้วมึงเป็นระบบกว่านี้คือกูเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลยนะเว้ยเพราะว่าประสบการณ์ที่มึงขาดไปอย่างมากอะมหาศาลมันแล้วความต่างชั้นอะที่มึงแสดงให้เห็นอะมันเลยทำให้เลี้ยวซ้ายไปด้วยไม่ได้จริงๆเลยดังนั้นมึงต้องไปปรับ
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปอ่ะพวกมึงจะเสียเยอะกว่านี้กูไม่อยาก
เสียของฟรีแน่ เสียของฟรีแน่
กูไม่อยากให้มึงเสีย
ใช่มึงเล่นกันแบบ
อยาก save ไว้ก่อน
เอาเวลาที่ไปอยู่ใน training อะมาฝึกขับรถดีกว่าอันนี้มองว่านะ
เก่งแล้วอาวุธเก่งหมดแล้วนะ
เอออาวุธมึงมึงจะเอาเก่งขนาดไหนวะมึงจะฆ่าทีเดียวสิบคนเลยไง
ขอบคุณมากครับพี่ลุง
ได้
ขอบคุณมากครับพี่อาติขอบคุณมาก
หวังหวังหวังว่าคำคำพูดนี้จะทำจะเตือนใจไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะเว้ยขอให้มึงเตือนสติตัวเองว่ามึงควรทำอะไรอ่ะขอให้มึงเกิดประโยชน์แล้วกันโชคดีโชค
พี่โรเบิร์ต
ไอ้สมเรียกประชุมโกดังดิ
ดี
ครับผมครับนะผมครับ
เจอกันครับเจอกันครับขอบคุณมากครับ
แล้วลุง
อะไรอ่ะทำพี่อะไรกันอ่ะ
รวมโกดังไอ้แจ็คไอ้แจ็คโพสดีกว่าแจ็คมาเรียกคนมาโกดังทุกแก๊งจาก
ขึ้นมาพี่พี่ไปไหม
เราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนหรือเปล่า
เปลี่ยนเป็นอะไร
เปลี่ยนเป็น เจ เค
โอเค
แจ็คประกาศรวมโกดังขอไม่เกินห้าคนนะคนมันเยอะเกิน
จุกมาขับรถดิขยะเปียก ถ้าลุงเอาผมออกแก๊งแล้วให้ผมไปสร้างแก๊งเองผมก็ออกครับแล้วผมก็ไม่สร้างด้วย ผมขี้เกียจทำแก๊ง ผมบอกแล้ว
แจ็คโพสหาดิซิกซิกไม่เข้าร่วมเหรอ ฮะ
เดี๋ยวโทรหามให้
ฮัลโหลครับ
มาโคมาเข้าร่วมมะเนี่ย
อ่ากำลังไปครับนะ
โอเคลุงเขารออยู่
โทษทีครับโทษทีครับ
เยอะๆแก๊งใหม่พึบเลยพี่สม
เดี๋ยวนี่ให้ส่งตัวแทนมาเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมพูดเลยแล้วกัน
อ่าเหยียบเข้ามานิดนึงครับเผื่อ
เข้ามานิดนึงครับผมจะพูดเลยแล้วกันนะครับตรงๆเลยไม่อ้อมใครไม่เห็นด้วยกับ ดี จี ที่เก็บเงินห้าแสนเดินมาหาผมให้หมดเลยเดินมาไม่ต้องกลัว ไม่กลัวไม่ต้องกลัว
เลือกเท่านั้นครับเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย
ไม่ต้องกลัว
เดินเลยผมไปเดินเลยผมไปเดินเลยผมไปนะเดินเข้าไปอีกนะ
เดินเลยไปเลยไม่ต้องกลัว ดี จี รบกวนส่งเงินคืนมาด้วยครับทุกแก๊งห้าแสนที่คุณเก็บไป
ถามชีอะไรอ่ะ
บอบได้ยินไหมเนี่ย ติดของพวกคุณเลือกเอง
อ่ะมาว่ะ
จะแต่ใจช้านะครับ ทำอะไรรีบมาสกอต โอย
รักกันดี ดีจีสกอต โออีทิ้งไปใครที่คุ้มกะลาหัว
อ่าแล้วผมพูดต่อเลยนะครับผมจะแต่งตั้ง หน่วยหนึ่งขึ้นมานะครับผมจะให้โรเบิร์ต เป็นหน่วยไก่เกลี่ย ว่าอะไรเราควรจ่ายอย่างเช่นรถชนกัน แค่นิดเดียว และคุณเรียกแท็กเนี่ยมันเกินไปไหมเวลาคุณตีกันอ่ะ
ไม่ถาม
แล้วก็ผมจะขอ คนเสาร์อาทิตย์คนหนึ่งครับ ซิกซิกคนหนึ่ง ปาเตสคนหนึ่ง
เหลือเชื่อ
มาอยู่ในหน่วยพวกนี้ครับสมมุติถ้า เจ เค ตีโรเบิร์ตไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นครับจะเป็นพวกคุณแทน
ขอถามได้ไหมครับ ต้องเป็นผู้ชายไหมครับ
แล้วแต่เลยครับแต่แค่เอาตัวแทนแต่ละแก๊งเข้ามาครับรวม ดี จี ด้วยนะครับถ้าใครไม่ฟังที่จะค้านกับตรงนี้ เราจะเอาทั้งหมดเนี่ยกระทืบแม่งเลยครับสมมติ ดี จี ตีกับ เจ เค เราจะไม่มีสิทธิ์ครับ เราจะให้คนอื่นทำงานหน้าที่นี้แทน
บ๊อบมาแล้วครับลุง
แล้วก็โอนให้ทุกคนที่เสียเงินห้าแสนไป
ไม่คืนครับ
โอ้เดินกลับเลยว่ะ
แน่ใจ
หวังว่ะ
ถ้าไม่คืนก็ออกไปเลยครับ
เกมใหญ่ซะแล้ว
อ่ะตามรออะไรครับ
ไม่เห็นด้วย
ที่เหลือ
สภาโต๊ะกลม
ฝั่งนี้ไปเลยครับ
สามแก๊งที่เหลือไปเลยครับไปเดินตามไปครับไป
ใครอยู่ฝั่งนู้นน่ะออกไปให้หมดเลยครับตรงนู้นน่ะ งั้นผมขอตัวแทนแต่ละแก๊งนะครับที่แบบมีภาวะการพูดคุยที่สูงมีความคิดที่คิดเองได้ครับ ขึ้นขึ้นมาข้างหน้าหน่อยได้ไหมตรงไอ้แจ็คอะสมควรไหมที่จะเรียกแท็ก แค่รถชนกันแล้วตีกันเรื่องโง่ๆอะ
ฮัลโหลนะ
ว่าไงเลม
เออเลมจะโทรมาถามว่าอย่างเลมอย่างเงี้ยที่เลมจ่ายจ่ายกับบ๊อบอะ
อ่ะฮะ
ถามว่าเห็นด้วยไหมอะนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแจ็คแป๊บนึง
คุยกับนะในมุมของเลมนะตอนนั้นบ๊อบมันก็ feel คล้ายๆจันทร์อังคารที่แบบช่วยเราอะนึกออกใช่ปะนะ
นึกออกนึกออก
แล้วอย่างนี้คือหมายความว่าเลมเห็นด้วยกับบ๊อบหรือเปล่า
เมื่อกี้ลุงถามแล้วอะคือถ้าเกิดว่าเลมไม่เดินมาก็เท่ากับว่าเลมเห็นด้วยกับบ๊อบอยู่แล้วอันเนี้ยเข้าใจที่พูดใช่ไหม เลม อ่ะเรียบร้อย
อ่ะน้าอธิบายต่อเลยครับ
อ่าเบิร์ดขอเจ็ดคนมึงเลือกแก๊งมาเลยเจ็ดคนเท่านั้น
อันนี้แก๊งอะไรครับ
เอซับครับ
เอ่อผมเลือกเสาร์อาทิตย์ซิกซิกเอ่อซาเวดครับลักกี้
ปาเต้
โอเค
ปาเต้อยู่กับเรามานาน
เฮ้ยขาดอีกแก๊งหนึ่งว่ะน่าจะต้องเป็น
มีส่วนร่วมทุกคนครับอันนี้คือ
น่าจะเป็นนครบาลนครบาลแล้วกันอืม
อ่าแล้วก็บอกค่าลงทะเบียนนะครับ ขอคนละแสนพอ หมายถึงคนละแสนเนี่ยเราจะเก็บไว้กองกลางเป็นของทุกคนหมดเลยเราไม่ได้เอามาใช้เป็นของตัวเองเผื่อมีเรื่องอะไรที่จะจ่ายชดเชยนู่นนี่นั่นได้เอาเงินกองกลางให้เสาร์อาทิตย์แล้วกันครับ ให้เสาร์อาทิตย์เก็บไว้ไม่ใช่ เจ เค แก๊งละหนึ่งแสนนะไม่ใช่คนละแสนนะฮะ ผมขอใช้ระบบแบบแบบว่าช่วยกันทุกแก๊งนะครับสมมติมันมีเรื่องอะไรที่แบบไอ้พวกมันไม่ได้ลงทะเบียนแก๊งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เบอร์
เราลุมแม่งอย่างเดียวเลยง่าย
ๆที่เลมยืนอยู่ตรงนี้นี่คือเห็นด้วยกับทางฝั่งนี้ใช่ไหม
เห็นด้วยแค่เรื่องนี้ครับ
เห็นด้วยเรื่องนี้ครับนะ
อ่าโอเคเรื่องเจ็ดคนเนี่ยใช่ไหม
เงินกองกลางที่คุณเสียเนี่ย
เรื่องกันเล็กๆ
เราจะไม่ทำอะไร
แล้ว
เปิดอธิบายดิมึงเป็นคน สร้างกฎขึ้นมาแล้วกันกูให้มึงแต่งตั้งกฎ
กฎง่ายๆครับทุกแก๊งนะที่อยู่ตรงนี้นะครับไม่รวมแก๊งที่ออกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเวลาที่คุณคิดว่าเรื่องที่คุณเจออ่ะมันโดนซื้อง่ายเกินไปอะครับให้แจ้งเข้ามาเลยและทางพวกเราเจ็ดคนเนี่ยจะเป็นคนตัดสินใจก่อนเป็นอันดับแรกว่าควรหรือไม่ควรส่วนแก๊งที่อยู่ในกลุ่มทั้งหมดนี้ครับถ้าตีกันเองครับคนที่เอ่อเป็นคนที่อยู่ในแก๊งอ่ะจะไม่มีสิทธิ์ อยู่ในในในการโหวตพวกนี้สมมติ เจ เค ตีกับเสาร์อาทิตย์ผมกับ เลมเนี่ยต้องแยกออกจากกลุ่มนี้แล้วให้อีกห้าคนหกคนที่เหลือตัดสินใจกันเองเข้าใจที่พูดป่ะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีใครที่ไม่เคารพ หรือมีปัญหาพวกผมทั้งหมดจะรุมกระทืบพวกคุณ
ลองคิดสภาพเลยครับเรารุมตีดีจีน่ะ ดีจีมีอยู่สี่สิบคนนะคิดให้คิดนะตำรวจอยู่ยี่สิบเอ็ดคน เราฆ่าตำรวจทิ้งหมดแล้วปล่อยดีจีเออแค่นี้ก็
ใช่
อ่าผมขอสอบถามหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
อ่าอย่างผมเป็นแก๊งน้องใหม่เลยครับจะร่วมด้วยครับ
ได้ครับไม่มีปัญหาเรา นี่หมดแต่ทุกคนไม่ได้เลือกไม่ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวเราจะวนเวียนสมมติสมมติถ้าตีกันอย่างเงี้ยอาจจะเอาคนเข้าไปอีกสองคนเพื่อให้มันเป็นเจ็ดคนอะไรประมาณเนี้ยเวลาโหวตมันก็ได้สมมติสามสามเนี่ยมันมีคนนึงโหวตก็เป็นสี่ครับ
เรียกว่าจะมีส่วนร่วมทุกคนครับ
ได้ส่วนร่วมทุกคนครับไม่ต้องกลัวนะ
มันแย่จริงที่เจ็ดแก๊งนี้มันตีกันอะ เราต้องหาเนี่ยพวกคุณก็คือคน
เลมต้องจดนะอันนี้เลมต้องจด
ใช่ไหม
หนึ่งแสนครับเบื้องต้นหนึ่งแสน
เลมจดให้ครบนะ
เออเดี๋ยวพี่โทรกลับแป๊บนึง
ส่วนไอ้แก๊งที่เหลือที่ไม่ได้เข้าร่วมกับเรา ถ้ามันไม่แฟร์ก็คือทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้จะลุมกระทืบแม่งเลย
เอ้าเดี๋ยวเขารู้ตัวดิ
ไม่เป็นไรก็ให้มันรู้ไป
ถ้าคุณโดนปล้นคุณก็จะเอาแก๊งตีกันก็ได้แต่การจบมันคงไม่ใช่สามสิบล้านหรือห้าสิบล้าน
มันคงไม่มีแท็กสามคันเงินสามสิบล้านแน่
ๆอันนี้พูดถึงผมว่าครับเนี่ยอันนี้พูดถึงผมว่าครับ
คุณหรือเปล่า
ครับเปล่าครับ
ทำไมเป็นกูวะจริงๆพี่สมมาได้นะเว้ยตรงเนี้ยเหมาะเลยอะแหมโยนมาให้กูละ story เนี้ยเออ กูจะได้มีอะไรทำอย่างอื่นบ้างนอกจากรอตีไปวันๆครบยัง
มีอะไรไม่เข้าใจสอบถามได้นะครับมันจะได้จบตรงนี้เลยเดี๋ยวผมเอาเงินเนี่ยเอาเงินก้อนเนี่ยเอาไปให้พระเจ้าแล้วก็ให้พระเจ้าช่วยเลือกสถานที่ให้เราใหม่
เดี๋ยวผมขอเบอร์เจ็ดคนตรงนี้หน่อยนะครับอ่าส่งข้อความมาที่ผมเลยครับเก้าเก้าเก้าครับตองเก้าพิมพ์ชื่อกับแก๊งมาครับเดี๋ยวผมจะเมมไว้
เราจะทำไงกับไอ้พวกนอกรีตดีครับตอนนี้พวกคุณเป็นคนตัดสินแล้วนะอ่ะงานแรกเลยครับเอาเงินห้าแสนกับพวกคุณไปแล้วไม่จ่าย
โอ้โหโคตรแรงอ่ะเหมือนทำงานทำนาบนหลังคนอ่ะ
ผมเปิดโหวตครับโคอีกับสกอตเนี่ยไม่เกี่ยวส่วนดีจีเนี่ยเกี่ยวเต็มๆเปิดโหวตก็คือคนที่โดนมันเอาเงินไปอ่ะแล้วมันไม่ให้คืนอ่ะก็ไปลุมกระทืบมันซะเออสักรอบหนึ่งหกสิบคนก็น่าจะเพียงพอละ
ไอ้แก๊งไหนโดนเอาเงินไปยกมือนิดนึงครับโอเคโดนทุกแก๊งเลย โอเค
ใครมีทางออกที่ดีกว่านี้ก็เสนอได้เลยนะ
เสนอเลย
ผมขึ้นหนึ่งผมขึ้นหนึ่งในเจ็ดนะ ยังเหลือหกคนนะครับ
เอ็มมองว่าเราควรเจรจากับบ๊อบก่อนหรือเปล่านะ ตอนที่บ๊อบมาเรียกเก็บอะคือมันก็เสนอมาว่ามันจะคุ้มครองนึกออกใช่ไหมมันไม่ใช่มันเก็บเปล่าๆอะอย่างที่เลมจ่ายไปคือเลมก็คิดว่าอย่างนั้นไงเพราะว่าเราได้การคุ้มครองจากมันด้วย ถ้าสมมติจะไปรุมกระทืบเขาเลย มันก็จะไม่ไม่
คนอื่น
เหมือนว่าเรา
อันนี้เข้าใจเข้าใจอยู่คนอื่นว่าไงครับ
ผมเป็นแก๊งเดียวที่ไม่จ่าย
อ่าซี
เขาก็มาตีผมเลย
เขาก็ตีด้วย
เขาไม่เจรจาเลยเลยครับ
อ๋อนี่ไง
แล้วเขาตีซิกซิกด้วยเหตุผลอะไร
ไม่โดนครับ
คือเมื่อวานอ่ะมันไว้อะไรถูกไหมครับ มันก็พวกผมก็ใส่ใส่ชุดดำเนี่ยแหละ แต่เขามาเก็บสวยครับ
มันจะไป
เขามาตีเรื่องเก็บสวย
ทีละแก๊งนะครับ
งั้นผมถามทุกคนหน่อยในเมื่อมายืนตรงนี้แล้วอ่ะคุณไม่เห็นด้วยเรื่องการเก็บห้าแสนเพราะอะไรครับ
อ่าผมก่อนก็ได้ครับ
ครับผู้ชายตะโกนให้หมด
ผมเป็นเป็นแก๊งใหม่อ่ะแล้วรู้สึกว่ามันกดสำหรับผม
ผมว่าผมก็แก๊งใหม่ครับ ก็งานดำก็ไม่ค่อยทำ
ส่วนตัวผมคือ
มันแพงไป
งานดำมันไม่ใช่ใครคนเดียวที่จะเป็นเจ้าของทั้งหมดได้ครับ
ครับ
ทุกคนก็เป็นโจรกันอ่ะ
มันเยอะเกินไปครับ แล้วก็ไม่สมควรที่จะจ่ายครับ
ต้องบอกว่าที่ที่ยอมจ่ายเพราะว่าพวกผมเป็นแก๊งเล็กไม่มีบ้านคนไม่เยอะ
เข้าใจ
เขาแก๊งใหญ่ก็ใหญ่พอสมควรเยอะ
อืม อย่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมพูดได้เลยว่าที่เขาจ่ายเนี่ยเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากโดนปล้นโดนอะไรด้วยหลาย ๆ อย่างนึกภาพใช่ไหมแต่ผมบอกเลยนะว่าที่เนี่ยโจรมันมีทุกซอกทุกมุมแหละครับจริง ๆ หน้าที่การจับโจรเป็นหน้าที่ตำรวจถ้าถามผมนะ
ไม่เกี่ยวกับเรา
คุณจ่ายไปสุดท้ายแล้วเขาจับไม่ได้คุณก็เสียเงินฟรีอยู่ดีอะผมพูดถูกปะ
หลักๆที่ยอมจ่ายรอบนี้มันไม่เชิงว่าให้เขาคุ้มครองมากกว่า แต่แค่เราปกป้องตัวเองแต่ไม่ให้โดนเขาตีมากกว่าครับเขามาไล่เช็คหมดเลยเขาไล่เช็คหมดใครงานดำไม่จ่ายเขาฆ่าแล้วก็กระทืบแล้วก็ปล้นแล้วก็ห่อไปฮะ
อืมนี่จากที่ฟังไม่มีใครเห็นด้วยเลยนะเลมคิดว่าไงอะเพราะถ้ายกตัวอย่างเลมบอกอยากไปคุยกับมันอะปะเกียลุงคุยแล้วลุงถามว่าแน่ใจนะว่ามึงจะไม่คืนมันก็แน่ใจแล้วออกไปเองมันต้องคุยอะไรก่อน
นี่ก็เหมือนถ่ายตังค์เลยครับใช่ไหม
ใช่ก็เหมือนถ่ายตังค์อะถ้าให้พูดตรงๆนะกับกรณีที่ เจ เค เรียกอะคนละเรื่องเลย เจ เค เนี่ยทำออกมาเพื่อรองรับทุกๆแก๊งแต่เนี้ยทำออกมาเพื่อรองรับแก๊งมันคนเดียวมันคนเยอะมันเป็นใหญ่มันก็เลือกที่จะเอาตรงเนี้ยมาเป็นข้อได้เปรียบในการเจรจาเพื่อที่มันจะได้เงินในขณะที่คนอื่นอะจะโดนอะไรก็เรื่องของคนอื่นถ้าจับได้ค่อยไปเอาคืนแต่ถ้าจับไม่ได้กูก็ได้เงินฟรีนึกภาพออกใช่ไหม
คือคุณให้เงินไปทุกเดือนอ่ะมันก็เอารถมาอุ้มคุณอยู่ดีในอนาคตอ่ะ
อันนี้ต้องเอาตามเสียงส่วนใหญ่นะ เพราะว่าไม่งั้นสิ่งที่เราทำมันก็ไม่ได้มีความหมายอะเราตั้งเจ็ดคนขึ้นมาแล้วอะ
อ่ะอีกห้าคนที่เหลือว่าไงครับตอนนี้มีข้อเสนอคือก็ไปกระทืบแม่งเลยกับอีกข้อหนึ่งไปคุยกับมันก่อนเพราะถ้าไม่มีผมจะได้เปิดโหวต
ไอคนไอคนที่บอกว่าคุยกับมันก่อนนี่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ตอนที่มันแสดง แสดงอิริยาบถตอนที่
อยู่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 แต่เขายังเขาก็เป็นหนึ่งในแก๊งที่จ่ายเงินตี
ฟาเตสฟาเตสเอาครับ
ฟาเตสเอาครับ สี่แล้วครับ อันนี้คือเอกฉันท์แล้วนะครับ เอกฉันท์นี่คือเนี่ยสี่แก๊งเนี้ย
ได้
ไปกระทืบละแต่ผมอยากฟังอีกสองแก๊งไงมันต้องออกเสียงหมดครับนครบาลกับซาเวตว่าไงครับ
ผมตามเสียงส่วนมากอยู่แล้วครับ
ตามเสียงส่วนมากอ่ะห้านครบาลตีครับตีหกเอกฉันท์นะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะผมอยากให้คนอ่ะเลือกมือดีมาสัก หกเจ็ดคนเพื่อให้แบบไม่ระเบิดอ่ะใส่ชุดอะไรก็ได้ชิวๆมันไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครอ่ะแต่ละแก๊งก็เอาตัวมาสักเจ็ดแปดคนในประมาณเนี้ยมารวมๆกันอ่ะ
ไม่เอาผมให้สิบให้แก๊งละสิบ
ตีเสร็จแล้วให้พวกเนี้ยมารอหวดตำรวจต่อจบ
ใช่
ครับ
แก๊งที่ไปตีดีจีได้เนี่ยเฉพาะแก๊งที่เป็นร่วมโหวตหรือว่าแก๊งที่โดนเก็บเงินทั้งหมดฮะ
ถ้าถ้าคนที่เก็บถ้าคนที่โดนเก็บเงินไม่เห็นด้วยจากในเจ็ดเนี่ยครับไปได้ครับก็ถือว่ามันเอาเงินคุณไปแล้วมันไม่เอาคืนไง
แก๊งเล็กก็ช่วยด้วยช่วยได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับช่วยได้หมดครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเรื่องทุกอย่างที่เราคุยกันในนี้หลุดออกไปให้คนอื่นรู้ผมถือว่าปลดพวกคุณออกเลยนะแล้วคุณก็จะโดนพวกเรากระทืบนะคนอื่นเห็นด้วยป่ะครับ
เห็นด้วยครับ
ได้ครับ
ค่ะ
เห็นด้วยครับ
ตามนั้น มีใครสงสัยอะไรอีกป่ะครับ
สิบคนนี่เอาตอนนี้เลยไหมครับ
เอาตอนนี้เลย
เอาแค่สิบคนใช่ไหมครับ
สิบคนพอ
แก๊งละสิบก่อนแก๊งละสิบก่อน
สิบคน
แก๊งละสิบที่เหลือที่เหลือถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดอะไร
ได้นะ
สับเปลี่ยนได้ตีตำรวจได้เตรียมไว้ก่อนสิบคนครับเตรียมไว้ก่อนสิบคน
ได้ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็ต้องเอาไปนะครับเพราะว่าโหวตเป็นเอกฉันท์
เอ้าแล้วอย่างนี้ได้คุยกับบ๊อบยังไงล่ะแย่จัง
ห่อไหมห่อไหม
ต้องห่ออยู่แล้ว
ห่อ
ต้องห่อต้องห่อ
ห่อทุกคน
ให้มันงอม
ต้องเชือดไก่ให้ลิงดูหน่อยตอนนี้ครับหน้าที่ไม่ใช่ของผมแล้วครับหน้าที่ของเจ็ดบาปแล้วครับ
ฮัลโหลครับ
สอบถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้เลยครับ
ถ้าเป็นแก๊งใหม่ที่ยังไม่มีสูตรแล้วครับ
อันนี้คือคนโดนเก็บตังค์ด้วยป่ะครับ
เหมือนประชุมรอบแรกนี่ผมไม่ได้เข้าร่วมครับก็มีเรื่องมาถึงถึงแก๊งผมเหมือนกันครับเรื่องเก็บเงิน
ไม่เป็นไรครับถ้าไม่ได้จ่ายก็ไม่ไม่ต้องร่วมก็ได้ครับตรงนี้ตอนนี้เราน่าจะมีประมาณเป็นร้อยคนแน่ๆครับไปตีคือดีจีหรือใครก็แล้วแต่เขาไม่มีทางมาตีคุณอยู่แล้วอะแล้วถ้าเกิดอยู่ๆเขามาตีโดยที่ไม่มีเหตุผลนะก็มาบอกพวกเราได้ครับแล้วเดี๋ยวเราจัดการให้แค่นั้น
น้าผมติดดีเลยแก๊งอยู่ครับไปตีได้ไหม
ติดดีเลยแก๊งตีได้ดิไม่เกี่ยวกันอันนี้ไม่เกี่ยวกับแก๊งแล้ว
ดีเลยอ่ะไม่ต้องสนใจเฮียอะไรแล้วแล้วลื้อกฎใหม่แม่งหมดเลยไปของเราทุกคน
ผมให้เวลาทุกคนเตรียมตัวสิบนาทีนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะนัดรวมอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมเอาดักดักแชทให้ เฉพาะพวกเราเจ็ดคนนะ
ฮัลโหลนะครับพอดีแก๊งผมยังไม่มีอาวุธกันสักคนเลยครับ
ไม่มีอาวุธก็ใช้หมัดครับ
โอเคครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีแชทรวมทั้งหมดอะครับแชทรวมหัวหัวทั้งหมดนะครับเผื่อเวลามีเรื่องอะไรก็จะได้รายงานกันในนั้นก็ได้งั้นเดี๋ยวให้เล็มตั้งด้วยแล้วกันทั้งนั้นนะแล้วก็แจกทุกคน
นะครับเดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวก่อนนะครับ
โอเคเตรียมเลยสิบคนนะ
ได้ครับได้ได้ได้เดี๋ยวไปเตรียมตัว
ฟาเต้ขอไปเตรียมตัวก่อนครับ
ได้ครับเอาตัวเจ๋วๆมาเลย
นครบาลไปเต็มตัวก่อนนะครับ
ครับผม
งั้นผมเต็มตัวครับนะ
โอเคครับ
บายจ๊อบ
สิบชุดแล้วไอ้เหี้ย
อะไรใครขายไอ้ตัดใครขายอ่ะ
สีม่วงนี่แก๊งอะไรวะ
สามหมื่นเดี๋ยวเขาก็ติดต่อไป
สีม่วงเมื่อกี้แก๊งอะไรอ่ะคุณผู้ชมคาบุกิอ๋อแก๊งใหม่เหรอ
พอดีรถมือบัฟน่ะ
เราต้องไปเอาบัตรแก๊งก่อนใช่ไหม
ไอ้เบิร์ด
ไปไงลุง
คือกูจะไปถ่ายบ้านคืน
อ่า
มันบอกว่าไม่ได้กูจะให้มันสี่สิบล้านใช่ไหม
อ่าทำไมไม่ได้อ่ะ
บอกเพราะว่ากูไปผิดสัญญาประมูลมันต้องยึดรถกูคืน
ผิดสัญญาประมูลเรื่อง
ประมูลไปเพราะว่ามีเงื่อนไขที่ว่าติดหนี้บ้านอยู่ถูกไหม
อ่า
อ่าแล้วออกแก๊งมาประมูลอย่างเงี้ยต้องห้ามกลับเข้าแก๊งสามสิบวันลุงผิดสัญญาคือจะกลับเข้าแก๊งก็เลยจะเอารถประมูลมาคืน
อ๋อ
ใช่แต่ถึงบอกมันมีมันก็ต้องมีค่าผิดสัญญากันอยู่แล้ว
เฮ้ย
ค่าผิดสัญญาเท่าไหร่
ไม่แพงขนาดนั้นมั้ง
ค่าผิดสัญญาเท่าไหร่
ก็ยังไม่ได้ใช้อะไรเลยจูนก็เสียกล่องไปโอ้ย
สิบสองล้านลุงอยากได้รถเปล่า
จูนให้ฟรีๆเลยนะเนี่ย
ไม่ค่อยแรงอ่ะ
ถ้าเฉยๆถ้าให้แนะนำก็คือเราประมูลรถมาเท่าไหร่
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ก็คือลดไปเลยแล้วขอเงินคืนสองล้านค่ากล่องจูน
มันไม่ให้เราไม่มีสิทธิ์ต่อรองกับมัน
อะไรนะ
ไม่ต่อรองต่อรองไม่ได้ด้วยคือ
ถือว่ากู
ค่าบ้านอ่ะค่าบ้านสี่สิบล้านถูกไหมแล้วก็ค่าผิดสัญญาสิบสองล้านก็รวมเป็นห้าสิบสองใช่ป่ะ
ใช่
แต่เนี่ยประมูลมาห้าสิบสี่
อ๋อจะขอสองล้านคืน
แล้วก็จูนละด้วย
จะขอสองล้านคืนกล่องจูนคืนใช่ไหม
ใช่ก็คือแบบก็อ่ะก็คือหักล้างกันไปเลยเพราะว่ารถยังไม่ได้ใช้เลย
ก็ได้อยู่สองวัน
โอเคไหมอย่างนี้
โอเคได้แล้วแหวนเอาไหม
เอาแหวนเอาดิ
สรุปคือทางเราจะได้สิบสองล้านถูกไหม
ใช่ครับ
เจอกันบ้านเรา
ไม่ได้มาดูตู้แก๊งนานแล้วพี่คิดว่ามันจะโล่งโจ้งไหม
มันไม่โล่งหรอกมันมีเนื้ออยู่